สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผมก็เจอกันในคลิปที่สองนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ มัดรวมสี่นอยเนาะฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผม ก็สำหรับแนวทางของเราในโค้งสุดท้ายนะครับเดินไม่ดีมาสองวันแล้วนะครับพี่ๆมาแต่ว่ามาในมาน้อยนะครับมาน้อยชุดเนาะเมื่อวานนี้ก็ สายรูดก็มารอบเดียวกับสายเจาะเนาะก็คือในรอบเฉพาะกิจนะครับส่วนอีกสามรอบนั้นไม่มาแต่ว่าถ้าเกิดใครจับวินที่เลขตารางนั้นเมื่อวานนี้มานะครับมาเด้งๆเนาะเลขตารางเมื่อวานนี้ เดี๋ยวผมจะขอสรุปควบคู่ไปด้วยนะครับพี่ๆเพราะว่าบางท่านอาจจะชอบจับวินเนาะ เฉพาะกิจนะครับศูนย์ สี่ เก้ากับหนึ่ง สามนะครับพี่ๆของเรา ของเราใครรูดที่สี่นะครับใครรูดที่สี่เข้าไปที่สี่ เก้าตรงๆเน้นๆนะครับ นี่เนาะ ส่วนใครที่จับวินเลขตารางแตกสามตัวนะครับแตกสามตัวเนาะ ศูนย์ สี่ เก้านะครับ แตกสามตัวเนาะถ้าเกิดใครจับวิน ส่วนรอบพิเศษนะครับสอง เก้า สาม สอง เก้าเนาะ เก้าเรามีนะครับแต่เราไม่มีสองเนาะน่าเสียดายนะครับรอบนี้ นะครับหลุดไปนะครับ ส่วนรอบปกติสี่ หนึ่ง หกกับสาม สองนะครับอันนี้ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีตัวประกบคู่นะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับผม ของเราสามตัวมาอีกแล้วนะครับเลขตารางเนาะแปด ศูนย์ หกกับเก้า หกนะครับพี่ๆของเราตรงนี้ไม่มีเนาะมาแค่รอบเดียวนะครับต้องขอโทษด้วย แต่ว่าถ้าเกิดใครจับวินที่เลขตารางนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับแล้วก็แตกสามตัวด้วยเนาะนี่ครับผม แปด ศูนย์ หกนะครับพี่ๆ เนาะแล้วก็เลขเลขสองตัวด้วยนะครับศูนย์ หกแล้วก็เก้า หกด้วยนะครับ ถือว่ามาเด้งๆนะครับพี่ๆใครจับวินที่เลขตารางเนาะบนล่างนะครับบนล่างแล้วก็ตัวนี้ก็แตกสามตัวนะครับพี่ๆก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับสายจับวินนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับ ชื่นชอบยังไงนะครับแล้วค่อยตามนะครับเนาะ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ของเรานะครับผม เลขตารางผมให้ไปที่เลขสาม เลขเลขหก เลขแปด เลขห้า เลขสองนะครับพี่พี่แปด ห้า สาม สอง หกนะครับ อืมอีกตัวเนาะอีกตัวให้ไปที่เลข ศูนย์ก็ชอบนะครับสี่ก็ชอบให้ไปที่เลขสี่นะครับ เนาะ แปด สี่ ห้า สาม สอง หกนะครับผม เลขตารางของเรา ส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่นเนี่ยผมให้วิ่งไปที่เลข สามนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก สามสอง สามสี่ สามห้า สามแปดนะครับ หกสอง หกสี่ หกแปด อืม หกห้า หกห้าไม่ได้ให้นะครับ นี่เลย ข้าม ข้ามไปหกแปดเลยเนาะ หรือว่าจะมานะครับ หรือว่าจะมา ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครชอบจับวินเนาะ เลขตารางนะครับ ให้ไปที่สามแล้วก็หกนะครับ ให้ไปที่สามแล้วก็หกเนาะ จับวิน ตัวเด่นนะครับผม สามห้า สามแปด หกห้า หกสี่ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ สามตัวผมให้ไปที่หก หกสามห้านะครับพี่อันนี้หกสามห้านะครับ ตัวนี้สามหกสี่ นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเขียนซ้ำเนาะเดี๋ยวพี่ๆจะงงกัน นี่ครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะก็ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับก่อนที่ก่อนทิ้งท้ายนะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เป็นกำลังแรงใจเนาะเข้ามารับชมคลิปให้แอดนะครับผมหรือว่าท่านใดที่อยู่ในกลุ่มเก่านะครับก็แจ้งไว้ตรงนี้ถ้าใครอยู่ในกลุ่มเก่าตอนนี้ไม่ใช่กลุ่มเบาหลองแล้วนะครับเป็นกลุ่มมิจฉาชีพนะครับก็คือเขายึดยึดกลุ่มผมเนาะดีดผมออกจากกลุ่มนะครับ ก็คือตอนนี้ขอแจ้งพี่ๆสมาชิกว่าอาจจะเป็นลายชื่อสาวออนนะครับหรือว่าเบาหลองเนาะนั่นคือนะครับลายปลอมนะครับ นะครับถ้าลายจริงเนาะท่านใดไม่ไม่ไม่แน่ใจเนาะท่านใดมีลายอยู่แล้วไม่แน่ใจโทรมาเลยนะครับเนาะโทรมาโทรมาหาผมเลยเนาะเดี๋ยวผมจะรับสายแล้วก็จะบอกเหตุผลว่าเป็นยังไงยังไงเนาะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ๆก็แจ้งเพื่อนๆด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับขอให้โชคดีนะครับผมกับสวัสดีครับ